สวัสดีครับหนุ่ยจูนเนอร์ครับวันว่างๆครับ
ครับผม
นั้นทำอะไร
ก็สวิตช์ burn ครับ เจ้าของรถ burn ไม่เป็นครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้า burn เป็นไง งานน่ะสุดยอดจริงๆ
แต่เจอก็ด่ากูอีก
<laughs> อัน
ทำอะไรของมึงวะ
นี้รถสร้างชื่อให้ ทีมงานเพชรเฮดเดอร์ครับ
ครับเมื่อสมัย3 ปีที่แล้วนะฮะ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
ลงมือเองครับรุ่นโบเดิมนะเดิมจริงครับ อันนี้ตรงตามกติกาแข่งนะครับ
ครับผม
แค่แปลงกระป๋องเกต
The truth that my life been exposed. Talking to fans that we in it together. I'm never gonna turn even under the pressure. I'm keeping it true to myself. Don't matter to me if the curtains are open or closed. Everything I wanted, I got it. Always wanted more, so I never be stopping. Everyone asking when the new dropping. Pressure been building, but it's a good problem. Graduated college and now I got options. Always bringing more, all these rappers take caution. Always been bossing, everybody right.
หลังจากติดตั้งสวิตช์เบิร์นนะครับน้าผมก็จะเป็นอย่างนี้ ย้ำอีกเยอะแรงๆ
กดตรงไหนวะ
เพราะ เดี๋ยวย้ำก่อนย้ำแรงๆย้ำแรงๆแล้วก็กดปลดขึ้นกดเหยียบค้างไว้ ปล่อยเนี่ย มาอยู่แล้ว เบรกอยู่ปะล่ะ ต้องมันที่ออกได้ปะ
ได้ดิ
ได้อยู่บ่ หน้า